โยโย่กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่เท็ดดี้เองจะมาแนะนำญาติพี่น้องที่ลงทะเบียนในระบบ The Letter Online ไปแล้วเนี่ยแต่ลืมรหัสผ่านนะครับว่าต้องทำอย่างไร ส่วนใครที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยโดยใช้ชื่อภาษาอังกฤษแทนชื่อจริง บางคนก็ใช้ชื่อภาษาไทยในชื่อผู้ใช้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เมื่อระบบเปิดให้บริการเต็มตัวแล้วเนี่ยเราสามารถกลับไปแค่แก้ไขได้ด้วยตัวเองอาตลอดเลยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คืออีเมลของเราและรหัสผ่านนะครับ ที่เราต้องจำไว้ให้ดีนะครับ วันนี้พี่เท็ดดี้เองเนี่ยก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเราลืมรหัสผ่านเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำอย่างไร ง่ายๆนิดเดียวเองครับเราไปดูกันเลย พอเข้ามาที่เจอหน้าลงทะเบียนนะครับ ให้เราคลิกเข้าสู่ระบบนะครับ โอเค อันนี้เราถือว่าลงทะเบียนไปแล้วนะครับ อพอเข้ามาเข้ามาหน้าเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยให้เราคลิกที่ลืมรหัสผ่านได้เลย ปึ๊บ ตรงนี้เนี่ยให้เรากรอกอ ชื่อผู้ใช้ของเราหรือว่าอีเมล ของเรานะครับ แนะนำให้กรอกเป็นเป็นอีเมล บัญชีอีเมลของเรานะครับอันนี้พี่เท็ดดี้ก็จะ กรอกโอเคนะครับ กรอกให้ครบนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ ขอ password ใหม่นะครับ get new password โอเค หลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะทำการส่งอีเมลยืนยันนะครับ ไปที่บัญชีอีเมลของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ Gmail เราก็เข้าไปใน Gmail เลยนะครับ โอเค พี่เท็ดดี้เข้าไปใน Gmail พอเข้าไปใน Gmail เนี่ยเราก็หา อีเมลที่ส่งมาจาก The Letter Online เลยนะครับ ในที่นี้เนี่ยโอสมมุติถ้าเกิดเราไม่เห็น อีเมลที่ส่งมาจาก The Letter Online นะครับ ให้เราไป ที่ถังขยะนะครับ ไปถังขยะยังไงเราไปดูกันนะครับ ปุ่มสามขีดด้านบนนี่คือปุ่มเมนูนะครับ เข้าไปที่เมนู ไปที่จดหมายขยะนะครับเข้าไปที่จดหมายขยะปุ๊บเรามาดูอ้อเจอแล้วนะครับ The Letter Online จดหมายมันอยู่ในจดหมายขยะนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราทำการ คลิกตรงที่เขียนว่ารายงานว่าไม่ใช่จดหมายขยะนะครับ เราจะรายงาน Google ว่าอันเนี้ยเป็นจดหมายของฉันไม่ใช่จดหมายขยะนะครับ เราก็คลิกไปที่รายงานว่าไม่ใช่จดหมายจดหมายขยะ พอคลิกไปปุ๊บมันหายไปแล้วครับ อีเมลนั้นหายไปแล้วนะครับ มันก็จะไปปรากฏอยู่ในหน้าหลักนะครับ หน้าหลัก หน้าหลักโอเค อ่า มันก็จะมาปรากฏอยู่ในหน้านี้นะครับอืมมาแล้วนะครับโอเค พอมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปคลิกตรงลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเปลี่ยนรหัสนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้ สุ่มรหัสมาให้เรานะครับ ถ้าเราไม่ใช้ รหัสที่เขาสุ่มเราจะใส่เอง เพราะมันจะได้จำง่ายกว่านะครับ เราก็ลบไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่อะไรก็ได้เลยนะครับ ที่เราต้องที่เราจำได้นะครับ โอเค พี่เท็ดดี้ก็จะใส่ง่ายๆไปเลยนะครับ พี่เท็ดดี้จะจะได้จำได้ปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเค เขาบอกว่ารหัสเราอ่อนแอมาก แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรา กดที่ยืนยันนะครับ เราจะใช้รหัสนี้ เราก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด save password ได้เลยนะครับ โอเค save รหัสไปเลย เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆใช่ไหมครับ
พี่เท็ดดี้ก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับใครติดปัญหาตรงไหนเนี่ยก็ทักเข้าไปใน ไลน์ แอดจดหมายหลังกำแพงได้เลยนะครับพี่เท็ดดี้เนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ด้วยนะครับวันนี้พี่เท็ดดี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอเลยนะครับสู้ๆ